สวัสดีครับ เดี๋ยวในวันนี้นะครับเราจะมาดูตัววงจรสวิตช์นะครับและ Logic Gate กันนะครับ ว่าทั้งสองอย่างเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันยังไงนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพื้นฐานของการเขียนโปรแกรม PLC เนี่ยนะครับมันก็มีพื้นฐานมาจากตัว วงจรสวิตช์นะฮะมีพื้นฐานมาจากตัววงจรสวิตช์ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเนื้อหาวันนี้นะครับจะเป็นยังไง แนะนำตัวนะครับผมจิรวัฒน์แสงคุณธรรมครับก็ครูประจำสาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์วิทยาลัยเทคนิคสัตหีบครับ ตัวสวิตช์เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา แบ่งนะครับแบ่งตามสัญลักษณ์ ตัวสัญลักษณ์ตัวนี้เนี่ยผม ยกตัวอย่างมาจากโปรแกรม FluidSim นะครับ สัญลักษณ์เนี่ยเราจะจำแนกนะครับ เราจะจำแนก ตามลักษณะของตัว หน้าสัมผัสนะแบบปกตินะครับ ออกเป็น 2 แบบก็คือแบบปกติเปิดนะครับ และแบบปกติปิด แบบปกติเปิดถามว่าดูยังไงนะครับ แบบปกติเปิดเนี่ยเราก็จะดูว่าถ้าเกิดว่า เส้นบนกับเส้นล่างเนี่ยนะครับ มันต่อไม่ถึงกันเนี่ย เราเรียกว่าแบบปกติเปิด แต่ถ้าเกิดว่าเส้นบนกับเส้นล่างมันต่อถึงกันเนี่ยนะครับ เราจะเรียกว่าแบบปกติปิด นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจำแนกเป็นแบบนี้นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าอย่างอันแรกเนี่ยเป็นแบบปกติเปิด อันที่2ก็เป็นแบบปกติเปิด อันที่3เป็นแบบปกติปิด อันที่4เป็นแบบปกติปิด คราวนี้พอมาอันที่5กับ6ครับ อันนี้เป็นแบบ2ทิศทางนะครับ ก็คือขากลางเนี่ยเป็นขา common ส่วนอันเนี้ยส่วนขานี้นะครับเป็นขาแบบปกติปิดครับ และขานี้เป็นแบบปกติเปิด ส่วนตัวนี้เหมือนกันนะครับ ขากลางเนี่ยเป็นขาร่วมนะครับ ขา common ตรงนี้ก็จะเป็นขาแบบ ปกติปิด และตัวนี้เป็นปกติเปิด นะครับ อันนี้คือเราแบ่งตามลักษณะของสภาวะปกติ นะครับ แบ่งตามลักษณะของสภาวะปกติ คราวนี้เราไปดูกันอีกแบบหนึ่งก็คือว่าตามกลไกในการกดนะเป็นยังไงนะครับ อย่างอันนี้เนี่ยถ้าตามสัญลักษณ์นะครับ ตัวนี้เป็นเส้นประเพียวๆนะฮะไม่ได้มีสลักล็อกนะครับ อย่างเงี้ยก็คือจะเป็นแบบ push button นะครับ นะกดปุ๊บเพื่อ on นะครับ พอปล่อยมันก็จะเด้งกลับ นะครับ เราเรียกแบบนี้เป็นศัพท์ไทยว่าแบบกดติดปล่อยดับครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ย มันจะมีสลักล็อกครับ เป็นสลักล็อก ให้นึกถึงตัวพวกสวิตช์ทีวีจอแก้วสมัยก่อนนะครับ เวลาเราจะกด on เนี่ยเราจะต้องกดไปจึ๊กนึงแล้วมันก็จะ on นะครับ แต่ถ้าอยากให้ทีวีเราดับเนี่ยเราก็ต้องกดสลักนั้นย้ำไปอีกทีหนึ่งนะกดทีวีย้ำไปอีกทีหนึ่งมันก็จะดับนะครับ อันนี้เป็นแบบ push on push off นะครับ หรือแบบ detent ก็คือเป็นแบบกดติดกดดับ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราดูตามสัญลักษณ์ก็จะเห็นว่าอันแรกเนี่ยเป็นแบบ กดติดปล่อยดับนะไม่มีสลักล็อกนะครับ อันที่2เนี่ย เป็นแบบกดติด กดดับนะฮะอันนี้มีสลักล็อกอันนี้กดติดปล่อยดับนะครับอันนี้กดติดกดดับอันนี้ไม่มีสลักล็อกนะครับกดติดปล่อยดับ และอันนี้เป็นแบบมีสลักล็อกกดติดกดดับส่วนอันนี้เป็นแบบ2ทิศทางอันนี้ไม่มีสลักล็อกครับ เป็นแบบกดติด ปล่อยดับและตัวสุดท้ายนะครับอันนี้เป็นแบบ กดติด กดดับครับ อันนี้ก็จะเป็นตามชนิดนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าพอเราเห็นสัญลักษณ์ปุ๊บเราก็จะสามารถวิเคราะห์ได้เลยว่ามันคืออะไรอย่างอันแรกเนี่ย ก็จะเป็นสวิตช์ปุ่มกดนะครับแบบ กดติดปล่อยดับปกติเปิด นะครับส่วนอันถัดมาก็จะเป็นกดติดกดดับ ปกติเปิด อันนี้ก็จะเป็นกดติดปล่อยดับ ปกติปิด อันนี้จะเป็นกดติด กดดับปกติปิด นะครับตัวนี้จะเป็นกดติดปล่อยดับ2ทิศทางและสุดท้ายก็คือกดติดกดดับ2ทิศทางซึ่งอุปกรณ์พวกนี้นะครับถ้าเกิดว่า เราลองจำลองการทำงานนะครับเราจะสามารถจำลองได้ไงสมมติว่าผม ทดลองใช้นะครับ อันนี้เป็น push button นะฮะกดติดปล่อยดับปกติเปิดนะครับ แล้วผมก็เอาไฟเลี้ยงออกมาหน่อย นะครับ0 โวลต์นะครับแล้วก็แรงจ่ายเอาแรงจ่ายมาแล้วแล้วก็หลอดไฟมาลงนะครับตัวนี้ ต่อเข้าด้วยกัน แล้วลองซิมดูนะครับจะเห็นว่าเป็นสภาวะปกติเปิดนะครับตอนนี้อยู่สภาวะปกติต่อไปผมจะให้มันทำงานนะครับผมก็กดปึ๊บ เห็นไหมครับมันก็จะ on หลอดไฟก็จะ on พอเราปล่อยปุ๊บ นะฮะหลอดไฟก็จะ off นะครับในทางกลับกันครับถ้าเป็นแบบมีสลักนะครับแบบ push on push off นะครับ เห็นไหมมันจะมีสลักนะครับ ผมก็จะลองทำให้ดูนะฮะ นี่นะครับ กด on ค้างนะครับแล้วก็กดย้ำอีกทีหนึ่ง push เพื่อ off เห็นไหมครับกดติดไปดับ กดติดกดดับนะครับอันนี้เป็นแบบปกติเปิดคราวนี้มาดูแบบปกติปิดกันบ้างนะครับ แบบปกติปิดเนี่ย นี่แบบนี้นะครับอันนี้เป็นแบบกดติดปล่อยดับนะครับไม่มีกลไกในการล็อกเหมือนตัวนี้เนาะอันนี้เป็นแบบกดติด ปล่อยดับปกติปิดนะครับ นี่นะฮะ ลองรันนะครับ เห็นไหมฮะปกติหลอดไฟติดนะครับกดแล้วแยกเห็นไหมฮะ ปล่อยแล้วติดกดแล้วแยกปล่อยแล้วติดนะครับ ต่อไป ลองแบบมีสลักล็อกนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็ต้องกด เห็นไหมมันก็จะล็อก ตำแหน่งเอาไว้แล้วก็ push อีกทีเพื่อ off นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้เป็น ลักษณะของสวิตช์แต่ละแบบนะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะเรียกแบบใช้ภาษาอังกฤษนะ NONC นะครับ เราจะเรียกยังไงนะครับ เราก็มาดูก่อนนะครับ แปลตรงตัวเลยนะฮะ normal open นะครับ สภาวะปกติเปิด NO นะครับ NO normally open นะครับ ก็จะเป็นแบบสภาวะปกติเปิด ส่วนถ้าเป็น NC เนี่ยก็จะคือมาจากคำว่า normally close นะครับ ก็จะเป็นสภาวะปกติปิด ถ้าย้อนกลับมาในหน้าแรกนะครับ เนี่ยอย่างอันนี้ก็เป็นแบบ NO นะครับ เป็นแบบ NO ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบ NO เหมือนกัน อันนี้เป็น NC นะครับ NC นะครับ ตรงนี้จะเป็นขา common ครับ และอันนี้ก็จะเป็นขา NC อันนี้จะเป็นขา NO ครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นขา common และอันนี้ก็จะเป็นขา NC และอันนี้ก็จะเป็นขา NO นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ คราวนี้ลักษณะของสวิตช์เนี่ยนะครับ เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูนะฮะ ตัวโครงสร้างของสวิตช์นะครับ แบบปุ่มกด เวลาก่อนที่เราจะเชื่อมต่อเนี่ย เราต้องรู้ก่อนว่าขาไหนเนี่ยนะครับ มัน เอาไว้ทำอะไร ตัวอย่างที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยนะครับ มันเป็นแบบที่สามารถหาซื้อได้ทั่วไปนะครับ แล้วก็ราคาไม่สูงนะครับ ราคาไม่สูงเท่าไหร่ แบบที่ผมยกตัวอย่างเนี่ยจะเป็นแบบ4ขานะครับ ก็จะคือจะมีตัว เป็น ตำแหน่งขาเนี่ยเอาไว้ไขน็อตเนี่ย4ตัวด้วยกัน นะครับ แบ่งเป็นคู่บน2นะครับ ขา1ขา2แล้วก็คู่ล่างนะครับ ขา3ขา4โดยที่สภาวะปกติแล้วเนี่ยนะครับ ไอตัวสปริงเนี่ยนะฮะจะดันให้ไอตัวหน้าสัมผัส ไอตัวแผ่นโลหะตรงกลางเนี่ยนะครับ ขึ้นไปแปะขาคู่บนเอาไว้ หลังจากที่เรากดปุ่มนะครับ หลังจากที่เรากดปุ่มเนี่ย เราก็จะชนะแรงสปริงนะครับ ส่งผลให้ไอแผ่นโลหะเนี่ยครับลงมาดันไอตัว ขาคู่ล่าง นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์จริง เนี่ยนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นเหมือนอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ ถ้าเกิดว่าเรา ดูดีๆ มันก็จะมีทั้งหมด 4 ขานะครับ พอกดปุ๊บ มันก็จะมีแผ่นโลหะเนี่ยลงมาแปะข้างล่าง นะครับ แผ่นโลหะลงมาแปะข้างล่าง แปะคู่ล่าง ปล่อยปุ๊บ มันก็จะเด้งกลับมาชนข้างบน เพราะฉะนั้นคู่บนเนี่ยนะครับ คู่บนเนี่ยก็จะเป็นสวิตช์แบบ NC นะครับ คู่บนจะเป็น NC ขา 1 ขา 2 เป็น NC เพราะฉะนั้นขา 3 ขา 4 เนี่ยนะครับ จะเป็นแบบ NO นะครับ อันนี้เป็นแบบปกติเปิด ส่วนข้างบนเนี่ยจะเป็นปกติปิด นะฮะ ก็จะเป็นแนวทาง เพื่อเอาไว้ใช้ในการเชื่อมต่อนะครับ นี่นะฮะ ถ้าดูดีๆจะเห็น ลายสกรีน ลายปั๊มของตัว NONC นะครับ อยู่ที่ ตัวพลาสติกของ สวิตช์นะครับ คราวนี้มาดูต่อนะครับ คราวนี้เนี่ยแล้วถ้าเกิดเราอยากจะเชื่อมต่อเป็นวงจร นะครับถ้าเกิดเราอยากจะเชื่อมต่อเป็นวงจรเนี่ย เราจะเชื่อมต่อได้ยังไง ถ้าเราจะเชื่อมต่อเป็นวงจรนะครับ ตัวอย่างครับ อันนี้เราเชื่อมต่อเป็นวงจรเราเอาตัว สวิตช์2ตัวเนี่ย นะครับเอามาอนุกรมกัน ซึ่งในการอนุกรมเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้วิเคราะห์ว่ามันเป็นฟังก์ชันอะไรเนี่ย ถ้าเกิดเราดูแค่วงจรเราก็พอจะเดาได้ว่าเฮ้ยมันต้องกดสวิตช์ทั้ง2ตัวแหละนะครับมันถึงจะ on นะกดแค่ A อย่างเดียวไม่ได้ B อย่างเดียวไม่ได้ต้องกดทั้ง2ตัวแน่ๆ นะครับคราวนี้ถ้าเกิดเราจะสังเคราะห์ไปเป็นสมการครับ เราก็สังเคราะห์ได้ว่า y เนี่ยมันมีค่าเท่ากับ A และ B กดนะ A และ B ต้องกดพร้อมกัน แล้วในการถ้าเกิดใช้คำว่าและนะครับและมันก็ต้อง and อยู่แล้วใช่ไหมฮะ and ในทางการออกแบบ logic เนี่ย logic function เนี่ยนะครับในการ and มันใช้การคูณนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเอามาสังเคราะห์เป็นตัวสมการ logic เนี่ยนะครับจะได้ว่า y นะครับมีค่าเท่ากับ a คูณ b ในวงจรอนุกรมนะครับ นะเห็นวงจรอนุกรมเนี่ยเอามาคูณกันได้เลยนะครับ y เท่ากับ a คูณ b ส่วนตารางความจริงนะครับ ตารางความจริงเนี่ยเราก็จะได้ว่า a b y นะครับ ถ้าเกิด a ไม่กด b ไม่กด y เป็น0ครับอันนี้คือเราลองพิจารณาทีละช่องนะครับก็ถ้าเกิดเรา a ไม่กด b ไม่กดเนี่ยยังไง y ก็ไม่ติดแน่ๆต่อไป a ไม่กด b กด y ก็ยังไม่ติดครับ หรือ a กด b ไม่กด y ก็ยังไม่ติด แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็ตาม กดทั้ง a กดทั้ง b เนี่ยนะครับ y ติดแน่นอน นะครับ y ติดแน่นอนเพราะงั้นเนี่ย อันนี้เนี่ยนะครับ เนี่ยนะ เป็นตัวอย่างให้เราเห็นได้เลยอันนี้คือเราไอตารางตอนแรกที่ผมยกตัวอย่างเมื่อกี้นี้เราอาจจะได้จากการวิเคราะห์แต่ถ้าเกิดว่าเราเอา a มาคูณ b จริงๆแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่า0คูณ0ก็จะได้0 0คูณ1ก็จะได้0 1คูณ0ก็จะได้0และ1คูณ1เนี่ย ก็จะได้1นะครับ แล้วถ้าเกิดจะต่อวงจรจริงเราจะต่อยังไงนะครับ เราก็ลองมาดูกัน นี่ฮะ อันนี้เป็นการยกตัวอย่างการต่อวงจรนะครับ ก็ ตัวสวิตช์แบบ NO เนี่ยแน่นอนครับว่า contact แบบ NO เนี่ยมันอยู่คู่ล่างก็คือขา3กับขา4นะครับขา3กับขา4เพราะฉะนั้นจากภาพนี้นะครับเราไล่ได้เลยว่าเราก็เอา จากไฟเลี้ยงเนี่ยนะครับอันนี้พอดีผมวาดอันเดิมไว้นะครับขออภัยด้วยมันยังเป็น12โวลต์อยู่นะครับ เราก็เอาตัวไฟเลี้ยงเนี่ยนะครับ ไปเข้าขา3นะครับไฟเลี้ยงไปเข้าขา3 แล้วก็ออกขา4เนี่ยนะครับ ไปเข้าขา3อีกรอบหนึ่ง นะมันต่ออนุกรมกันนะครับ แล้วก็ออกจากขา4เนี่ยนะครับ ไปเข้าหลอดไฟ นะครับขา4ไปเข้าหลอดไฟ แล้วออกจากหลอดไฟอีกข้างหนึ่งก็ไป0โวลต์ นะออกจากหลอดไฟข้างหนึ่งไปเข้า0โวลต์เท่านี้ก็ครบแล้วครับ นะเท่านี้ก็ครบแล้ว ซึ่งถ้าเกิดว่านักเรียนจะต่อตามวงจรเนี่ยสามารถที่จะใช้อุปกรณ์ที่อาจารย์มีให้นะครับ ลองต่อได้เลย นะครับ คราวนี้เรามาดูกันต่อ เดี๋ยวอาจารย์ลองต่อจริงให้ดูนะครับ จากวงจรนี้นะฮะ นี่ครับ ชื่อโอเคนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ตั้งไฟนะครับ24 โวลต์นะฮะ โอเคครับ ต่อไปนะครับ ไฟเลี้ยงนะครับนี่ไฟเลี้ยงขั้วบวกนะครับ เข้าขา3เนาะ เนี่ยเข้าขา3นะครับ ขา3อยู่นี่นะฮะ พอ1 2 3 4นะครับ ขา3อยู่นี่เชื่อมต่อเข้าไป นะฮะขา3แล้วก็ ออกจาก ขา4นะครับ นี่ครับ แล้วก็มาเข้าขา3อีกรอบหนึ่งนะครับ ของสวิตช์ที่2แล้วก็ออกจากขา4ของสวิตช์ที่2นะครับ มาเข้า หลอดไฟได้เลยนะครับ หลอดไฟตัวนี้ไม่มีขั้วนะครับ ไม่มีขั้ว หลอดไฟ DC 24 โวลต์ ออกจากขานี้นะครับ โอเค แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราก็เอา สายที่เหลืออีกเส้นหนึ่งเนี่ยนะครับ อันนี้ก็ไป0โวลต์ละ ชึบ คราวนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะ ทดลองได้แล้วว่ามันเป็นไปตามตารางความจริงของเราหรือไม่นะครับ เริ่มต้นก็เปิดก่อนนะครับ อันนี้ตำแหน่ง ลักษณะนี้นะครับวางนี้จะได้เห็นชัดๆ 0 0 นะครับ ไม่ติด ต่อไป 0 1 นะครับ ก็ยังไม่ติด 1 0 ครับ ก็ยังไม่ติด คราวนี้ 1 1 นะครับ กดทั้ง2ตัว ติดแล้วเห็นไหมฮะ เรียบร้อยนะครับ ตรงตามตารางความจริงนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เปรียบเทียบได้กับเป็น AND gate เลยนะฮะ เปรียบเทียบได้กับเป็น AND gate และการเชื่อมต่อนะครับ ก็เป็นลักษณะตามนี้ครับนะเป็นลักษณะตามนี้ ตามที่ผมได้ยกตัวอย่างไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า เข้าใจภาพนี้ก็แทนที่เส้นด้วยสายไฟจริงนะครับ ก็สามารถต่อได้ นะครับ ต่อไป มาดู แบบที่2นะครับ อันนี้แบบ OR นะ การ OR กันเนี่ยหรือใช้คำว่าหรือ OR แปลว่าหรือ ก็ ถ้าเรามีหลอดไฟหลอดนึงนะครับ แล้วเราดูว่าตัววงจรเนี่ยนะครับ มันต่อขนานกันเนี่ย มันต่อขนานกัน เงื่อนไขในการทำงานมันจะเป็นยังไง ก็ถ้าเราวิเคราะห์จากวงจรแบบยังไม่ดูอย่างอื่นเลยนะครับ เราก็ วิเคราะห์ได้ว่า จะกด A หรือ B ก็ได้ Y ติดหมดอะนะฮะ A กด Y ก็ติด B กด Y ก็ติด กดทั้ง A ทั้ง B Y ก็ติด แต่ถ้าไม่กดเลยเนี่ยไม่ติด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใช้คำว่าหรือเนี่ยนะครับ ในทาง วงจรดิจิตอลเนี่ยมันใช้เครื่องหมายบวก นะครับ มันใช้เครื่องหมายบวก เราก็จะได้ว่า y เท่ากับ a เนี่ยบวก b นะฮะในวงจรขนานเลยเป็นเครื่องหมายบวกไป y เท่ากับ a บวก b ก็ เอามาลองพิสูจน์ตามตารางความจริงนะครับ เราก็จะได้ว่า ถ้าไม่กด A ไม่กด B เนี่ยนะครับ y ก็จะเป็น 0 กด A หรือ B y ก็จะเป็น 1 ถ้ากดทั้ง 2 ตัวนี่เป็น 1 เลย นะครับ ถ้าดูจากการเอามาลองเอา 0 มาบวกกับ 0 ก็จะได้ 0 0 บวก 1 ก็จะได้ 1 1 บวก 0 ก็จะได้ 1 1 บวก 1 นะครับ ทางดิจิตอลนะครับ มากกว่า 1 ก็เป็น 1 นะครับ <laughs> ก็จะเป็น 1 นะครับ เพราะหลอดไฟมันมีแค่ติดกับไม่ติดนะครับ <laughs> มันไม่มีติด 1 กับติด 2 นะฮะมีแค่ติดกับไม่ติด เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มากกว่า 1 ก็ถือว่าติดนะครับ คราวนี้เนี่ย ถ้าเราลองต่อวงจรจริงเนี่ยนะครับ ดูจากตรงนี้เลยเนี่ยนะฮะก็แสดงว่ามันเป็นการเอา สวิตช์แบบ NO นะครับ ใช้ขาคู่ล่าง นะฮะก็คือขา 3 กับขา 4 อยู่ตรงนี้นะครับ ขา 3 ขา 4 อยู่นี้นะฮะ ถ้าสรุปแบบต่อง่ายๆเลยก็คือว่าเอาขา 3 จ้ำขา 3 ไป 24 โวลต์ ขา 4 จ้ำขา 4 ไปหาหลอดไฟนะผมต่อเลยดีกว่า นะครับ ถอดอันนี้ก่อน นี่นะครับ ขา 3 นะครับ ขา 3 จ้ำขา 3 ก่อน 1 2 3 4 อยู่นี่นะครับ ขา 3 จ้ำขา 3 แล้วก็ไปหาไฟเลี้ยงนะครับ ตัวนี้ ต่อไปขา 4 จ้ำขา 4 นะครับ นี่นะขา 4 จ้ำขา 4 นะครับ แล้วก็ มาเข้าหลอดไฟนะครับ ตรงนี้ เรียบร้อยนะครับ คราวนี้ลองทดสอบนะครับว่าถ้าเกิดว่ามันจะเป็นไปตามตารางความจริงไหมนะครับ ตารางความจริงคือกด A หรือกด B เนี่ย Y ก็จะต้องติด นะครับ มาดูนะครับ ลองกดดูนะฮะ อันนี้ยังไม่กดนะครับ ต่อไปกด B ก่อน 0 0 0 0 นะครับ ต่อไป 0 1จะพูดขออภัยครับลืมเปิดสวิตช์ 0 0 นะครับ แล้วก็นี่ 0 1 นะฮะ โอเค ต่อไป 1 0 นะครับ แล้วก็ 1 1 ครับ กดพร้อมกันชึบติดละ เห็นไหมฮะ ตรงกับ ตารางความจริงเราเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจาก 2 วงจรที่ผ่านมาเนี่ย เราสรุปได้เลยว่าการต่อวงจรสวิตช์เนี่ยนะครับถ้าเกิดเราเอามาสังเคราะห์เป็นสมการเนี่ยนะฮะยังไงมันก็ มีความ ตรงกับตัวเกตดิจิตอลเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น AND gate OR gate นะครับ มีอันนึงถ้าเกิดว่าเป็นสวิตช์แบบ NC เนี่ยนะครับเราจะมองว่ามันเป็น NOT gate นะครับ ก็คือ y เท่ากับ a bar เลยนะฮะถ้าเกิดเป็น contact NC เนี่ยให้มันเป็น bar ซะนะครับให้มันมี bar ไปเพราะฉะนั้นมันก็จะ invert กันตอนไม่กดเนี่ย y เป็น 1 แต่ถ้าเกิดกด y เป็น 0 นะครับอันนี้ใช้สวิตช์ตัวเดียวนะครับ นะฮะ เอามา invert เลยนะครับมาเข้าขาย NC นะครับ นี่นะครับเข้าขา1นะฮะ ตัว ขา NC มันเป็นคู่บนนะครับขา1กับขา2แล้วก็มาออกอันนี้ ร้อยนะครับนี่เป็นแบบนี้นะครับพอเปิดปุ๊บ ถ้าไม่กดนี่ต้องเป็น1เห็นไหมฮะไม่กดเป็น1พอกดปุ๊บเป็น0ครับ ไม่กดเป็น1กดเป็น0ประมาณนี้ครับ นะประมาณนี้ นี่นะครับก็จะ ตรงตามตารางความจริงเป๊ะเลยนะครับ คราวนี้ลองดูตัว วงจรนี้นะครับ วงจรนี้เนี่ยเกิดจากการผสมกันนะฮะ ของตัวอย่างที่1นะครับแล้วก็ตัวอย่างที่3นะฮะก็ ถ้าจากตัวนี้เนี่ย วงจรอนุกรมเนี่ยนะครับคอนเซปต์เราก็คือถ้าอนุกรมเนี่ยเอามาคูณกันเพราะฉะนั้นเนี่ย y เท่ากับ a คูณ b แต่ว่าย้อนกลับไปดูอันนี้ถ้าเป็น contact NC ให้ใส่บาร์ครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า y เท่ากับ a bar คูณกับ b bar ครับ นะฮะสมการนี้ y เท่ากับ a bar คูณ b bar แล้วถ้าเกิดเราลองวิเคราะห์ก่อนที่เราจะเอามาคำนวณในสมการเราก็รู้เลยว่าไอ้วงจรเนี้ยถ้าเกิดว่าไม่กดเลยเนี่ยติดแน่นอนแต่ถ้ากดอันใดอันหนึ่งเนี่ยดับ นะครับถ้าเกิดกดอันใดอันหนึ่งเนี่ยมันดับแน่ๆ เพราะฉะนั้น นะครับถ้าเกิดเราลองมาคำนวณดูก็จะตรงตามนั้นเหมือนกันครับนะฮะ ตรงนี้ a b y นะครับความน่าจะเป็น4แบบไม่กดไม่กดติดเห็นไหมครับ กดถ้าเกิดไม่กดแล้วกด b เนี่ยนะครับก็คือดับ กด A ไม่กด B ก็ดับกดทั้ง2อันก็คือดับ นะครับตารางนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า ผมจะเพิ่มช่อง A bar ให้นะครับเนี่ยอันนี้ A bar นะครับ ช่อง A bar ผมจะทำเป็นตัวสีแดง นะก็จะเป็น0เป็น1 0เป็น1 1เป็น0 1เป็น0นะครับเนี่ยถ้าช่อง A bar แล้วก็ผมเพิ่มช่องนี้ให้ดูนะครับ จะเห็นการคำนวณนะครับ ช่องนี้เป็นช่อง B bar นะครับ ช่อง A bar ส่วนอันนี้เนี่ยนะครับอันนี้นี่ก็0เป็น1นะครับ B เปลี่ยนเป็น bar นะแล้วก็1เป็น0 0เป็น1 1เป็น0คราวนี้ตอนคูณเนี่ยเราเอา A bar คูณ B bar นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้1คูณ1ก็จะได้1 1คูณ0ได้0 0คูณ1ได้0 0คูณ0ได้0อันนี้ก็เป็นที่มาของตารางนี้นะครับคราวนี้พอเราจะต่อวงจรจริงเราก็ต้องดูว่ามันใช้ contact เนี่ย NO หรือ NC นะครับอย่างอันเนี้ยเป็นแบบ NC NC เนี่ยย้อนกลับไปนะครับเป็น NC เนี่ยนะครับต้องใช้ตัวขาเนี่ย1กับ2นะครับขา1กับขา2เพราะฉะนั้นนี่ใช้ขา1กับ2ทั้ง2ตัวเลยนะครับแล้วก็ต่อไปหลอดไฟนี่นะครับลองต่อให้ดูนี่นะครับ เข้าขา1แล้วนะครับแล้วก็ออกขา2แล้วก็ไปเข้าขา1นะครับของ S2 นะครับแล้วก็มาออกขา2มาเข้าหลอดไฟเลยเรียบร้อยนะครับครบละตามวงจรนะครับลองเทสนะครับนะไม่กดอะไรเลยเนี่ยติดนะครับพอกด1ดับครับกด2ดับครับกดทั้ง2ตัวโทษนะครับมือบังกดทั้ง2ตัวก็ดับครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ตรงตามตารางความจริงครับคราวนี้เราก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าสรุปได้เลยว่าการต่อวงจรสวิตช์เนี่ยสอดคล้องกับการเขาเรียกว่าการสอดคล้องกับในส่วนของการต่อวงจรแบบดิจิตอลนะครับต่างกันตรงที่ว่าเราไม่ต้องต่อเป็นเอา gate เอา logic gate มาต่อนะฮะแต่ว่าคือตัววงจรสวิตช์เนี่ยนะครับตัววงจรสวิตช์เนี่ยก็สามารถที่จะเอามาใช้ในลักษณะที่เป็น logic gate ได้ในส่วนของวงจรดิจิตอลหรือว่าใช้ในการออกแบบวงจรแบบดิจิตอลได้นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวลองให้เรานะครับทำแบบฝึกหัดนะครับที่อาจารย์ให้ก็จะเป็นลักษณะก็คืออาจารย์ก็จะมีตัววงจรมาให้แบบนี้นะครับตัวเป็นวงจรมาให้แบบนี้แล้วเราก็ไปวิเคราะห์นะครับว่าจากวงจรที่อาจารย์ให้นะครับเราจะใช้ logic function อะไรแล้วคำนวณออกมาได้ truth table เป็นยังไงหลังจากนั้นเนี่ยก็จะอาจารย์ก็จะให้ต่อวงจรให้อาจารย์ดูนะครับว่าวงจรของเราเนี่ยที่ต่อมาแล้วนะครับตรงกับตารางความจริงหรือไม่นะครับก็สำหรับวันนี้อาจารย์ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ